สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต้นกล้าทู Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้เลย เนี่ย อ่านว่า อะไรเนี่ย Giant เหรอ Giant Survival นะครับ เนี่ย ยิงยักษ์นะครับ ผมเคยมาเล่นละ แล้วผมได้ปืนแบบเลเซอร์มาครับ อ่ะ เราไปเล่นกันเลยเนาะ เนี่ย ปึ๊บ กดเข้าไปเล่นเลย คนสร้างชื่อบิ๊กเกม บิ๊กเกมส์ โอเค นี่ไง ปืน อุ้ย มันก็เจอเลย นี่ ยิงยิงยิงโอ้ย ผมมีตัง หลายบาทเลย เป็นหมื่นเลยอะ หรือว่าเป็นแสน น่าเป็นแสน ผมลืมตัวเลข นี่นี่นี่ยิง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 ที่หัว ยิงที่หัว ผมว่ายิงที่หัวมันจะเงิน drop เยอะ ยิงที่ตัวมันจะก็เยอะเหมือนกัน ก็ผมว่าหัวมันน่าผมมันหัวมันน้อยอ่ะผมว่าตัวอ่ะ ยิงตูดยิงตูดยิงตูดนี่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  <laughs> มันติดมันติด มาทางนี้สิเจ้าโง่นี่อ้าว ในที่สุดก็ตายลง โอเค นี่ผมต้นกล้าทู Channel โอเค ต่อไปเฮ้ยผมว่าเปลี่ยนปืนว่ะ อันนี้มัน ได้ไม่กี่นี่ นี่ปืนนี้แต่ว่ามันจะยิงแบบเนี้ย อันนี้ผมไม่แนะนำว่าใช้ เพราะว่ามัน ยิงแบบได้เงินเยอะดีอะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไป เอ่อบนปราสาทกันนะครับ ต้องการขึ้นมาบนปราสาท อุ้ยเอ้ามันไม่มีนี่ลืมไปไม่ได้เล่นนาน เออ ผมใช้เครื่องอื่นเนี่ยไม่ใช่เครื่องนี้โอ้ย player gen โอ้ เออ player giant วาย ว่าเจนเฉยเลยเจนคืออะไรไม่รู้เจลเหรอเอ้ย ผมมี gear speed อยู่นี่หว่าผมใส่ยังอ่ะ ใส่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปลี่ยนอันนึงนะเด็บ <laughs> ดูหน้าเขาดิ <laughs> หน้า หน้ายังตูดเลยเอ้ยเอ้ยวิ่ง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 ไม่น่าไปล้อเขาเลยไม่น่าไปล้อเขาเลย อิงเออเออเนี่ยมันจะ drop เยอะกว่า ยิงโอ้โหร้อยยี่สิบเลยอะ โอเค นี่ มันก็ว่า มัน ค่อยเนี่ย ว้าว ตกใจนึกว่ามันทุ่มนี่ ว้ายโอ้โหอันนี้ทุ่ม นี่ยิงยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอันนี้ข้อเสียคือมันจะยิงช้านี่แหละ นี่แต่ก็ใช้ได้อยู่ นี่เพื่อน ช่วยยิงนะนี่อ้าตกใจหมดนึกว่ามันจะทุ่มอีกแล้ว นี่ นี่ ยิงยิงยิงเนี่ยผมว่ายิงหัวมันมันได้น้อยอ่ะ อุ้ยผมไม่ได้สองร้อยเลย ว้า นี่อย่าอย่าทำร้ายเพื่อนฉันเออยิง เพื่อนอย่าเราช่วย อย่าอย่านี่ยิงโดนแขน <laughs> ล้มล้ม นี่นี่เดี๋ยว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  ขอขึ้นปราสาทก่อนขึ้นตรงเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ เรา คือทางนี่คือ จะขึ้นตรงไหนเนี่ย ต้นกล้าพอจะขึ้นตรงไหนได้บ้าง ผมน่าจะขึ้นตรงนี้ได้นี่อ่าอ่า โอ้ยผมร่วงผมร่วง นี่เดี๋ยว มันก็ มันก็ว่า ผมมี สี่เครื่องเลยผมก็ใช้เครื่องที่ดีที่สุดก็คือเครื่องเนี้ย Google เนี่ย เปลี่ยนเกียร์แป๊บ นี่ อุ้ยอันห้าล้านโลโหอันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแต่มันต้องใช้ Robux ซื้อซึ่งผมมีแค่สาม Robux ซื้อให้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่เป็นไร โอเคผมชนะนะครับเกียร์ speed ผม โอ้โห ผมเลเวล กลางๆผมเลเวลกลางๆครับ นี่เอ้ยเอ้ยอันนี้โรงงานเหรอ เดี๋ยวนะผมไม่เข้าทางเนี้ยมันดูธรรมดาไป นี่ผมจะเข้าทางนี้ทางเนี้ย เพื่อนเราจะเข้าทางนี้นะ เนมทนแนม <laughs> มันมุดได้ แทมแทมแทม โอเค เราจะ เอ้ย วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อุ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วขึ้นอ่ะ ปกติเกียร์มัน ไม่ค่อยไอ้นี่นะ โอเคต่อไป โอ้โห ดับ โอ้ยมาทั้งฟูงไอ้ บิ๊กเกมโอ้โห บิ๊กเกมกับเบคอนแฮร์ ผู้สร้าง เจนผู้สร้างเอ้ยใจแอนผู้สร้าง เจล พูดเมื่อกี้ผมพูดเจลเอ้ยยิงยิงผม เลเวลสองร้อยละสองร้อยสามนี่ยิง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 มาดามาดา ยิงยิงอุ้ยผมว่าเข้าไปหลบในโรงงานดีกว่า นี่เดี๋ยวมันก็จะปีนขึ้นไปแน่ สรุปจะเรียกท่านค่ะหรือว่าเรียกผมว่า โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระบาดอุกกาบาตโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ยิงยังไงเดียโอ้ยโอ้โห ผมว่าในโรงงานนี่ปลอดภัยที่สุดละ ยิงยิงขามันโผล่ขามันโผล่เอ้ย ยิงยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังคาหลุดหลังคาหลุด ยิงยิงครับยิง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 อุ้ยผมว่าเปลี่ยนปืนดีกว่าอันนี้มันยิงช้า เอาอันนี้อันนี้อันนี้ ยิงหัวโอ้ยยิงหัวมันได้ไง ยิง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 โอ้โหโอ้โหยิงยิงยิงครับยิงครับยิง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 โอ้โห เมื่อไหร่มันจะหายเนี่ยโอ้ยเอ้ยได้รถแล้ว ยิงว้า เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเฮ้ย เออ เดี๋ยวนะ ผมว่า no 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 มันน่าเกลียดกัน ไม่อยากยิงตรงเออไอ้นี่เลย ยิงตูดก็ได้ ยิงยิงยิงบิ๊กเกมตายแล้ว ยิงเบคอนแฮร์อุ้ยผมยังไม่ตายสักรอบหนึ่ง ยักษ์มันอ่อนแอเออเกี่ยวกับจะตาย โอ้โหรอดแค่สามคนคือ นี่ อะไรเนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัว อาร์ สองคนแล้วก็ผมอีกหนึ่งคนนี่นี่นี่พี่น้องกันเปล่า นี่ต่อไปด่านบ้านต้นไม้ฮะ นี่ มันจะขึ้น ไปตรง ที่สูงที่สุด ผมว่า มันน่าจะเป็นตัวแบบโหดๆแน่เลยอ่ะ เออผมว่า ต้นไม้บ้านต้นไม้หลังนี้มันก็สูงพอนะฮะ ผมแนะนำเลย ต้นไม้เนี่ยสูงเกิน เฮ้ยเอ้ยนักโทษ ผมจะจับคุณข้อหา ยักเกินไป มันมีข้อหานี้ด้วยเหรอนี่นี่นี่ยิงยิงยิงไม่มีหรอกยิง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 โอ้โหโอ้โหยิงอ่ะ โอ้ยบ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้ของฉัน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านต้นไม้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อน ช่วยกันช่วยเรายิงหน่อยดิ อ้าย อุ้ย อุกกาบาต ผมเกือบจะหลุดปากไปเรียกอุบาทละ ยิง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 โอ้ย ยิงไม่โดนสักนัดเพราะผมอยู่ตรงนี้มันยิงไม่โดน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทะลุเข้ามาได้ไงว่าเข้ามาทางประตู ผมนึกว่าทะลุกำแพงมา อ๋อ ผม เลือกที่จะอยู่ตรงบ้านต้นไม้อะเพราะต้องการว่าบ้านต้นไม้มัน เออมันปลอดภัยกว่านี่นี่นี่ยิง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 ได้โอกาสแล้วยิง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  โอ้โหโอ้โหยิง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  โอ้ยมันเดินมาเร็วมันเดินมาเร็ว มันเดินมาเร็วโดนแน่ โดนแน่ โอ้ยเพื่อนยิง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  เออเลื่อนรถแล้ว ช่วยเราใช่ไหมว้าวเกือบตาย ว้าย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 มาต้นไม้ล้มวาย พูดแต่ว่ายังไม่เจ็บ เพื่อนเพื่อนยิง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 เพื่อนถือ minigun ผมผมถือเลเซอร์นี่นี่นี่ยิง โอ้โหมันโอ้ยอย่าดันมาสิ อย่าดันมาหาเราโอ้โห ยิง เอ็งไม่มีทางสู้ข้าได้หรอกเอ้ย ว้ายอย่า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 เกียร์มันใช้เกียร์อะไรเนี่ย อ่าโอ้ยได้ได้หนึ่งล้านแล้ว โอ้ ได้เพื่อนช่วยหน่อยเอ้ยเอ้ยมันจะตามมาแล้วมันจะตามมาแล้วโดนแน่โดนแน่ตูโดนแน่ตูโดนแน่ ว้ายยิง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 อย่าติดนะอย่าติด จุกอ่ะไม่จุกไม่ได้แล้วเพื่อนจะเอาไปหน่อย เอ้ยเพื่อนเอาไปหน่อย เพื่อนเอาไปหน่อย เพื่อนเอาไปหน่อยเพื่อนเอาไปหน่อย เดนสมอเลย <laughs> โอเค ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เอ้ย นี่ยิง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  ยิงโอ้ยมืด มันมืดแล้วเนี่ย แม่ผมก็อาบน้ำแล้ว โอเค ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว แม่ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องกล้าไปอาบน้ำนะ อุ้ยคุณนักโทษ คุณนักโทษจะทำอะไรเพื่อนผม <laughs> เกือบไปแล้วเพื่อน วาย ว้าว สุดยอด นี่แต่ผมถ่าย ยิงอ่ะ <laughs> ผมตาย โอเค โอเค ด่านโรงงานแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย โอเค ไปไปได้ นี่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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเค ขึ้นไปดิไม่ใช่ขึ้นมา ผมพูดกับใครเนี่ย ยิงยิงเพื่อนได้ไหมยิงไม่ได้ ไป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  ผมเล่นในมือถือครับแต่เครื่องนี่ลื่นดีเพราะว่าผมใช้เครื่องอื่น ที่พูดกี่รอบเลยเนี่ย โอเค ผมชอบเพลงเนี้ย แป๊กแป๊กแป๊ว เฮ้ย มันลื่นอ่ะ อ๋อหรือว่าผมวิ่งเร็วน่าจะผม ผมว่าผมวิ่งเร็วเอ้ยยิงยิงขามันโผล่ขามันโผล่ ยิง ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเอ้ยยิงโดนแล้ว ยิงโอ้โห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 โอ้ย มันไดหัก อุ้ย เวรกรรม ยิงยิง บันไดหักแล้วว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไปห้องนู้น ไปห้องนู้น ว่าห้องนู้นตัด ห้องนู้นตัด ตัดอะไรตัด ตัดกระดาษเหรอว้าว เออเหือ กดผิด โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้า อยากให้ผมทำอีกก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย